สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตาเลี้ยงงัวครับ เอฟ ซี เนาะ ฝันดีคักว่าซั่นครับงวดนี้สิให้รวยครับให้รวยเลยครับ เอฟ ซี ฝันเห็นผีนาครับ ฝันว่าได้ขับรถไถใหญ่ครับ เอฟ ซี ไปไถนาครับมีผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผีนาครับมาบอกเลขสามตัวบนสองตัวล่างเนาะครับเนาะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ขนหัวลุกเลยครับ เอฟ ซี เนาะอุ๊ยเป็นตาย้านคักผู้เฒ่าหัวงอกผู้นี้ครับ บอกเลขจ๊ะๆครับ ไปถามตาเลี้ยงวัวครับนั่งอยู่นี่แล้วครับ
สวัสดีครับ คุณตาเลี้ยงงัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวครับ
สวัสดีค่ะตาเลี้ยงวัว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
โอ้แต่
ครับผม
ับ
แต่ก่อนปีใหม่พุ่นเนาะถือว่าสวัสดีปีใหม่เด้อคุณตา
อือฮึ
ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่
ว่าช่วงปีใหม่บ่ได้มาเนาะครับ ผมเนาะ มาเห็นคุณตามื้อนี้ครับ ผม แต่ช่วงนั้นเขาอีดีเนาะบ่าวแอมเนาะสองงวด
ครับผมพอเทือง
เข้าแล้วเนาะ
สามงวดติดๆกันเนาะ
แมนครับ
โตตรงบ้างโตกลับบ้างแต่ว่าก็ถือว่าเขาอยู่ครับท่านผู้ชม ฝันว่าจังไดกับคุณตางวดนี้
โอ้ย ฝันบางคืนก่อนๆนั่นเนาะ ฝันว่าจั่งซี้ ฝันว่าไปนานี่ล่ะ ว่าสิไปไถ นากบตัวเฟืองว่าซั่นซะ เอารถไถไถ
อ๋อ
ไปกบตัวเฟือง
ครับ
แต่บ่ทันได้ไปบ่เทื่อนี่ ป่านนี้เกิดบ่ทันได้ไปก็นอนกลางคืนนี่คืนหนึ่งก็ฝันเว้ย
อืม
ฝันว่าตานี่ล่ะขับรถไถไปเองเลย
เจ้าของขับเองเลย
ขับเองเลยทันทีล่ะ
โอ้
รถไถตาก็บ่มีดอก
<laughs> จะว่าจะว่าไหนครับ
ครับ
<laughs> จะว่าเลยครับ
เอา
ว่านี่ กูคือช้างมีรถแท้คืนว่านะในในความฝันนั่น
ครับ
เออ กูคือช้างมีรถแท้เนาะกูบ่มีรถคืนว่านั่นนะ
อืม
บัดเทื่อนี่ก็เลย ไปไถแล้วบาดนี้ ไถนานั่นละ
ไถหน้าคุณคุณอยู่ผู้เดียว
แม่น
โอ้
ไถนาอยู่ผู้เดียวไถ ปุ๊บถีบเลยมันไงว่าซั่นแหม
ครับ
บาดนี้มีผู้เฒ่ามาเลย ย่างลงมาหานะได้ย่างมาไกลๆรถก็เลยมาควักมือใส่ ตาก็เลยหยุดรถ
อืม ครับ
ว่าซั่นซะ ก็เลยเว้าคุยกับเพิ่น ไถไว้เฮ็ดหยังพ่อใหญ่แล้วว่า
เพิ่นถาม
พ่อใหญ่นั่นล่ะว่า
อืม
ไถไว้เฮ็ดหยังว่าซั่นไถเฮ็ดหยัง สิปลูกอิหยังสมบ่เพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยบ่ตัวเลยว่าสิไถไว้ซื่อๆหรอกกบตัวเฟืองว่าซั่น ให้ตัวเฟืองมันเน่า
อืม
โอ้ยากคักเว้ยเนาะเจ้าก็ได้เราอ่ะ
ครับ
เออ เราเราว่าจังซี่ทุกข์หลายเนาะเฒ่าก็บ่ได้อยู่ขับรถ
อืม
เจ้าคอเจ้าคออยู่เราว่ะ
อืม
ทุกข์แล้วว่ะ เสียวนี่เป็นหยังเด้เคยถือน้ำเขาอยู่บ่เราว่ะ
เพิ่นว่า
เออ
ฮ้วยคือเว้าม่วงถึกม่วงแม่นแท้เนาะ <laughs>
ห่วย ว่านี่เจ้าของก็เลย ถามว่าตัวไหนล่ะพ่อใหญ่ตัว เราก็เลยว่าหนึ่งเจ็ดสองอันเด้เราว่า
หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
โอ้
ตัวนี้แน่นอนได้
อื
นี่คนหักกันได้
ม
บาดนี้เราว่า ทางพ่อใหญ่นี่ก็เลยว่าเจ้าอยู่ไสล่ะพ่อใหญ่โอ้ยก็อยู่นำกันนี่แหละเราว่า
เพิ่นว่า
เออข่อยนี่แล้วเป็นผู้ดูแลให้เจ้าให้หน้าตากะ
อืม
คันบ่มีข่อยนี่ หัวข่อยก็มาเฮ็ด ต้นไม้ต้นตอกเจ้าเบิดทอนแหละเราว่า
อื ม
เออ
บ่ บ่แม่นพ่อใหญ่คนเก่าตั่วที่ว่าไปคุณตาเอางัวไปล่ามใส่รั้วเพิ่น
แต่ว่าค่ายครึ่งอยู่ไร
คล้ายคลึงกันอยู่บ่
ค่ายครึ่งอยู่
อืม
เป็นคนในลาวอายุก็สิ ไปแปะกันพุ่นล่ะ
อืม
เราว่าอยู่นำกันเราว่า
ครับ
หมวยโตก็เลยคิดว่าว่ามันผู้ใดเนาะ คิดไปคิดมาหรือเจ้าที่เจ้าทางเจ้าไห้เจ้าหน้าบ่คิดว่านั่นน่ะ
อืม อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางน่ะเนาะผีไร่ผีนา
เออ บาดนี้เราก็เลยว่าสิเมื่อหรอกเราว่า เราว่านะ
ครับ
ซื้อเอาเด้อเราว่าทุกข์ยากปานนี้เราว่าเออแปดสี่นั่นก็ซื้อแน่ว่าซั่น
อืม อ๋อ หนึ่งเจ็ดสอง บัดนี้เพิ่นมาตอนสิเมือเพิ่นว่าแปดสี่
เออแปดสี่ก็ซื้อแน่โอ้ตัวแปดสี่นี่แล้วมักแห้งพอยังเชื่อ
โอ้ มัก โอ้คุณตามัก
เออมักแม่นมักแปดสี่นี่แห้ง
แปดสี่ ครับ อืม
ว่าเที่ยวนี้เราก็ไปเลยว่าซั่นซะ ตัวก็เลยไถ
อืม
หน้าไปจนแล้วเลย
ครับ
หน้าก็แล้วเบิดทงบักใหญ่ บาดเชื่อนี่เพิ่นว่าขับรถขึ้นมาก็เลยหูเมื่อเลย
อืม ครับ
โอ้กูฝันว่าเลยไปไถให้ไถหน้าตัวนี่
อืม
รถบ่มีมาคือได้ไถหน้าคือมีรถคิดว่านั่นน่ะโอ้ฝันดีหลายเว้ยว่ะ นี่มันสิมีโชคบ่จังว่าว่า
เพิ่นก็ย้ำให้อยู่เนาะ ยามสิเมือเพิ่นยังย้ำให้อยู่เนาะ
ย่ำ
ย้ำเลขสองตัวมาอีกบัดนี้ปล่อยมาอีกเลขสองตัวครับผมเป็นเลขสามตัวบนสองตัวล่างเนาะครับผมเนาะ
ครับ ครับ
หนึ่งเจ็ดสองกับแปดสี่ แต่คุณตาเลี้ยงงัวเพิ่นว่ามักหลายเด้ แปดสี่นี่ว่าซั่น
แปดสี่นี่ล่ะตัวเพิ่นเดี๋ยวหลังผมบอกมาบอกนี่นะ
ครับ
มักตัวนี้ว่าพ่อใหญ่คิดว่า
ทะเบียนรถเห็นบ่ล่ะครับทะเบียนรถไถ มีบ่ครับ
โอ้ยจังได๋เนาะบ่บ่บ่ได้เบิ่งเด้อทะเบียนรถ
อืมบ่ได้เห็น
รถบ่แม่นรถเจ้าของสำได้หันได้ไถก็ว่า
ครับ
อันนี้ขึ้นไปครับ
ทั้งที่ ไปขับขับนั่นขับบ่เป็นหรอก พ่อใหญ่นั่นขับเป็นเลยบาดนี้
อยู่ อยู่ในความฝันเพิ่นขับได้
ขับเป็นยังไงกุ๊บถีบอยู่นะว่า
ครับ
จนบ่แล้วเบิด โอ้ว่า ฝันดีตัวนี่ว่ามีรถมีเรือ
แต่ว่า ก็สิถามว่าคันแม่นคุณตาท่านนั้นเพิ่นบอกเลขแม่นอยู่เดะ
ครับ
คุณตาที่ว่าคุณตาเลี้ยงงัวเอางัวไปล่ามใส่หัวเพิ่นเพิ่นหาย พอเที่ยงจำได้ งวดนั้นมันจักออกอิหยังดอกแต่ว่าเพิ่นบอกถูกอยู่ มันมันก็โดนแล้วเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
จักมันผู้ใดล่ะ
อันนั้น อันเจ้าที่หม้องศาลหิมมูลตัวนั้นเพราะว่าเพิ่นอยากได้ศาลนะครับ
อืม เออ อ๋อ
เพิ่นเพิ่นอยากได้ศาลอันนี้เป็นสงสัยเป็นผีตาแหกนี่
ร้านนี้ ผีตาแหกจั่งซี้เนาะ
ตัวนี้เป็นผีไห้ผีหน้าตัวนี้
ผีนาผีไร่ผีนาครับ
ผีหน้า
ครับ
ผีไร่ผีนาเขาเอิ้นผีตาแหกเนาะครับผม
ว่าซั่นซะ บ่แม่นผีใต้แห่
ครับ
ผีอยู่หน้า
โอ้ มันคนละอย่างบ่คุณ
ผีนา
มันคนละอย่าง
ตา
ฮ้วยคนละแบบอีกตัวนี้
คนละแบบ
บ่
ตัวนี้มัน เป็นผีรักษาให้รักษาหน้านั่นน่ะ
อื ม
เออผีผีเจ้าผีนาเว้าง่ายๆซะ
สิอยู่หัวดอนไปหน้าเฮาจังซี่นี่บ่
เออ
อืม
บ่แม่นผีอยู่อยู่น้ำอยู่โลอยู่อยู่มูลว่าซั่นซะ
อืม อ๋อ อ๋อคนละอย่างเนาะ
คนละอย่าง
ครับ ครับ
อ้าวลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็มาบอกทั้งสามตัวสองตัวโอ้ได้ยินปานนี้บ่เอาก็จักสิว่าจังได๋ล่ะครับท่านผู้ชม
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งคุณตาเลี้ยงงัวนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอีหลีครับท่านผู้ชม
เอาลงนะครับเดี๋ยวบัง
บางครั้งเคยถือสามงวดซ้อน
ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของตาเลี้ยงงัวเนาะครับเลขสามตัวครับหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองกระตัดเลนครับ เอฟ ซี เลขสองตัวนี่แปดสี่แปดสี่ครับตาเลี้ยงงัวมากหลายว่าสันครับเป็นตัวเลขที่สวยงามชุดหนึ่งครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับตาเลี้ยงงัวของเฮาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้งแล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ